ศึกลาลิก้าสเปนวันนี้ทั้งหมด สี่ คู่นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลก็มาจัดแนวทางกันได้เน้นหมด สี่ คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและอย่าลืมนะครับผมใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวด้วยกันพี่เข้มทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับและวันนี้เรามาจัดให้ครับเราไปเริ่มที่คู่แรกครับสำหรับบอลลาลิก้าสเปนนั่นเองครับเป็นคู่โอซาซูน่าครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนทางเซบีย่าเองนะครับคู่นี้ครับเจอกันมาสองเกมหลังครับจบกันที่เสมอทั้งสองเกมครับต้องกับว่าในฤดูกาลที่แล้วและฤดูกาลนี้ยังไม่มีผลแพ้ชนะแต่แน่นอนว่าทีมอย่างโอซาซูน่าครับแข่งขันมาสี่เกมหลังเนี่ยเขาไม่แพ้ใครเลยแม้แต่เกมเดียวครับโดยการที่ชนะไปสองเกมเสมอไปสองเกมครับชนะทีมอย่างทางคิโรนาครับกับทางมายาโดลิดนั่นเองแต่ว่าถามว่าในเรื่องของมาตรฐานเกมในบ้านแล้วดูดีไหมนะผมหกเกมหลังก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวก็แพ้กับเกตาเฟ่นะครับแต่ที่เหลือเนี่ยเขาชนะไปสองเกมเสมอไปถึงสามเกมก็เสมอเยอะไปหน่อยนะผมแต่เสมอทีมอย่างมาดริดได้นะผมเสมอราโยบาเยกาโน่และเสมอบาเลนเซียนั่นเองนะแต่กับการกับทีมเยือนแล้วอย่างทางเซบีย่าครับห้าเกมหลังแพ้ไปถึงสี่เกมครับเสมอไปหนึ่งเกมโดยรวมเซบีย่ามีฟอร์มที่ย่ำแย่กว่ากันเยอะครับถามว่าเซบีย่าเองมีโอกาสตกชั้นอยู่ไหมในเรื่องของคะแนนณปัจจุบันนี้ครับทีมอย่างทางเซบีย่าเนี่ยห่างออกจากโซนตกชั้นเพียงแค่ห้าคะแนนเองนะครับผมก็มีโอกาสที่จะโดนไล่ตามทันอยู่กับกันกับทางโอซาซูน่าครับเขาไม่มีลุ้นเลยและถามว่าตกชั้นอยู่ไหมมันก็ยากเลยครับผมแต่ถ้ามองจากในเรื่องของกระแสวันนี้ที่มันเปิดมาครับทีมอย่างโอซาซูน่าครับเปิดมานะผมขอเพียงแค่จบหนึ่งประตูทุกอย่างดูสดใสครับแต่ผมมั่นใจว่าทีมอย่างเซบีย่าครับในเรื่องของชื่อชั้นและประสบการณ์เนี่ยทางเซบีย่ามันแอบดูเหนือกว่าครับถึงณปัจจุบันนี้ครับฟอร์มอาจจะดูแย่กว่าทีมอย่างโอซาซูน่าเยอะมากๆครับแต่ผมมั่นใจวันนี้เซบีย่าบุกไปจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับและนี้ขอมองที่ทางเซบีย่าไว้ดีกว่านะครับส่วนคู่ที่สองครับเป็นทางเลกาเนสครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันมีกับทางคิโรนาครับกระแสเปิดมาเป็นทางคิโรนาครับเปิดมาบังคับชนะนั่นเองนะครับสองทีมนี้ครับหนีตกชั้นทั้งคู่ครับอย่างทางคิโรนาเนี่ยตอนนี้นะครับผมก็อยู่ลำดับที่ย่ำแย่เหมือนกันนะผมณปัจจุบันนี้อยู่ลำดับที่สิบหกนะครับผมกับกันกับทีมอย่างทางเลกาเนสครับก็ถามว่าเขารอดตกชั้นอยู่ไหมนะผมถ้าเขาชนะนัดนี้ครับจะแซงอาราเบสขึ้นไปอยู่ลำดับที่สิบแปดครับแต่แต้มจะเท่ากับลาพันมานที่ลำดับที่สิบเจ็ดครับแค่ลูกได้เสียแย่กว่านั่นเองแน่นอนว่าสองทีมนี้ครับมันมีโอกาสตกชั้นกันทั้งคู่ครับแต่ฟอร์มในเรื่องของ head to head เนี่ยณปัจจุบันนี้ครับแข่งขันมาเนี่ยก็นัดล่าสุดนะครับผมเป็นทางเลกาเนสครับบุกไปแพ้ให้กับคิโรนาด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสามนั่นเองนะครับทีมอย่างทางคิโรนาเองนะผมถามว่าช่วงนี้ฟอร์มย่ำแย่ไหมก็แย่ครับแข่งขันมาสามเกมหลังแพ้มาสามเกมติดครับไล่แต่การที่แพ้ทีมอย่างอาราเบสครับแพ้ทีมอย่างทางโอซาซูน่าแล้วก็แพ้ทีมอย่างเรอัลเบติสมาด้วยสกอร์ถึงสามประตูหนึ่งครับกับการกับเลกาเนสแล้วนะผมก็หกเกมหลังมาก็ไม่ชนะใครเหมือนกันครับโดยการที่เสมอไปสองเกมและแพ้ไปถึงสี่เกมโดยรวมก็มีฟอร์มที่ย่ำแย่ทั้งคู่ครับแต่ในเรื่องของกระแสเปิดมาครับตอนนี้กระแสไหลลงมาเหลือเสมอตัวแล้วนะครับผมก็มันเป็นสองทีมครับที่ต้องการแต้มทั้งคู่แต่เราก็ต้องยอมรับว่าฟอร์มของทางคิโรนาครับมันแอบดูมีความโดดเด่นมากกว่าทีมอย่างเลกาเนสนิดเดียวนะผมแต่มันโดยรวมแล้วก็ต้องพูดตามตรงว่ามันแย่กันทั้งคู่จริง แต่ถ้ามองในเรื่องของณปัจจุบันนี้แล้วผมก็ยังมั่นใจว่าทีมอย่างคิโรนาครับในปีที่แล้วที่เขาโชว์ฟอร์มไม่โดดเด่นเนี่ยปีนี้นะผมถึงเขาจะปล่อยตัวนักเตะออกไปเยอะแล้วก็ในรูปแบบทีมอาจจะดูมีการเปลี่ยนแปลงแต่ผมมั่นใจว่าวันนี้ครับทางคิโรนาจะบุกไปไม่แพ้อย่างน้อยครับเผลอๆเซอร์ไพรส์ถึงชนะด้วยนะผมเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนตอนนี้ขอมองไปที่ทางคิโรนาอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สามครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางเรอัลเบติสครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของทางเรอัลบายาโดลิดครับแน่นอนว่าคู่ที่เจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นบายาโดลิดครับที่ชนะทางเบติสได้เล่นในบ้านตัวเองครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นั่นเองแต่วันนี้ครับเบติสครับเปิดมาบังคับชนะถึงสามประตูเพื่อได้ยิ้มหวานครับกระแสแอปเปิดมาแรงมากๆและนัดล่าสุดครับเบติสก็ชนะคิโรนามาด้วยด้วยสกอร์ถึงสามประตูหนึ่งครับต้องบอกว่าเขาเพิ่งพักการแข่งขันมาเพียงแค่สองวันเองกับแข่งทีมเยือนแล้วอย่างทางบายาโดลิดครับแข่งขันมาทั้งหมดสิบสองเกมครับไม่ชนะใครเลยโดยการที่เสมอไปหนึ่งเกมครับและที่เหลือแพ้ทั้งหมดแล้วก็เขาการันตีตกชั้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและทีมอย่างเบติสครับถ้าเขาชนะนัดนี้ครับเขาก็แทบจะการันตีในบอลยูโรป้าลีกอยู่แล้วนะครับผมในเรื่องของฟอร์มชื่อชั้นทีมและลำดับณปัจจุบันนี้เราก็ต้องพูดตามตรงว่าทีมอย่างเบติสครับยังไงเขาก็ชนะได้อยู่แน่นอนนะครับผมแต่แค่ว่าจะจบถึงสามประตูไหมเราไปรอลุ้นกันได้เลยแต่ผมมั่นใจว่าเรอัลเบติสครับสองประตูมีให้เราเห็นแน่ๆครับตอนนี้มั่นใจว่าเรอัลเบติสจะทำได้ครับที่ไปที่ทางเรอัลเบติสได้เลยนะส่วนคู่สุดท้ายครับวันนี้ก็เป็นแอตเลติโกมาดริดครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของทางราโยบาเยกาโน่ครับแน่นอนว่าคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดครับจบกันที่เสมอหนึ่งประตูหนึ่งครับเล่นในบ้านราโยนั่นเองนะครับผมแต่แอตมาดริดเองนัดล่าสุดครับเพิ่งบุกไปแพ้ลาสพาสมาสมานะผมด้วยสกอร์หนึ่งศูนย์ครับก็แอบกำเหมือนกันนะผมแต่เกมในบ้านของเขาเนี่ยถามว่าดูแย่ไหมเขาแพ้บาร์ซ่าถึงสองเกมครับมันไม่ใช่เรื่องแย่เลยแต่เขาชนะมาดริดได้ครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแต่ก็ไปแพ้จุดโทษเนาะแล้วก็ชนะบายาโดลิดได้ด้วยสกอร์ สี่สอง ครับกับการเล่นในบ้านครั้งล่าสุดนั่นเองนะแต่กับการทีมเยือนแล้วนะผมอย่างทางราโยเบคาโน่ครับแข่งขันมาห้าเกมหลังเนี่ยชนะไปเพียงแค่เกมเดียวครับเสมอไปสองและแพ้ไปสองครับและเกมไปเยือนเนี่ยถามว่าดูแย่ไหมนะผมไปชนะอาราเบสได้ชนะเลกาเนสได้แต่แพ้บาร์เซโลนาครับแพ้เรอัลมาดริดครับแล้วก็แพ้แอตเลติกบิลเบาครับแต่เราก็ต้องบอกว่าในเรื่องของกระแสทางทีมเจ้าบ้านนะผมอย่างทางแอตเลติโกมาดริดเดี๋ยวเปิดมาเบามากๆครับกระแสเปิดมาบังคับชนะหนึ่งประตูเพื่อเสมอตัวครับถ้าประตูที่สองมาทุกอย่างดูสดใสครับถามว่าทางแอตมาดริดเองก็มีโอกาสลุ้นแชมป์อยู่ไหมก็แทบจะหมดแล้วแหละเพราะคะแนนห่างออกจากบาร์ซ่าถึงสิบสามคะแนนครับมันหมดโอกาสไปแล้วนะครับผมและในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาครับแอตเลติโกมาดริดครับขอเพียงแค่ประตูที่สองทุกอย่างดูสดใสครับในเรื่องของความแข็งแกร่งและความเป็นเจ้าบ้านครับผมมั่นใจว่าแอตมาดริดวันนี้ยังไงก็เก็บสามแต้มได้ครับถึงจะไม่ได้มีลุ้นถึงขนาดใจลุ้นแชมป์แล้วแต่ในเรื่องของพื้นที่บอลยูโรปหรือจะเป็นในเรื่องของชื่อชั้นทีมนะผมหรือจะเป็นศักดิ์ศรีที่เขาค้ำคออยู่ว่าเป็นทีมใหญ่ของทางลาลิก้าสเปนเนี่ยยังไงเขาก็ต้องรั้งพื้นที่ top three ให้ได้นะครับผมนัดนี้ขอมองไปที่ทางแอตเลติโกมาดริดอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับเอานี่ก็จัดไปเน้นๆเลยทั้งหมดสี่คู่นะครับผมตัวแรกครับให้เลือกเชียร์ไปที่ทางเซบีย่าครับตัวที่สองครับเลือกเชียร์ทางคิโรนาครับตัวที่สามครับให้เชียร์ไปที่ทางเรอัลเบติสครับและตัวสุดท้ายครับให้มองไปที่ทางแอตเลติโกมาดริดนั่นเองใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่เข้มด้วยนะครับผมและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ